มาดูกล้องเกาหลีกันบ้างนะครับ กล้องแบรนด์นี้นะครับ แบรนด์ iRoad รุ่น X6 นะครับ คันนี้ลูกค้าขับ Honda Civic FC วิ่งมาติดจากต่างจังหวัดเลยนะครับ มาบอกว่าต้องการกล้องที่มีคุณภาพและอยากได้ระบบจอดรถแบบดีๆนะครับ ดังนั้นใช้ตัวนี้เลย กล้อง iRoad X6 นะครับ เป็นกล้องหน้าแบบ Full HD ทรงเป็นทรงแคปซูลนะครับ กล้องหลังติดอยู่ภายใน ให้ความละเอียดคมชัดเช่นเดียวกันนะครับ ระบบจอดรถของกล้องเกาหลีเนี่ยเป็นระบบที่ได้รับการยอมรับว่ามันมีประสิทธิภาพและมันมีเสถียรภาพมากกว่ากล้องทั่วๆไปนะครับ ด้วยหลักการผลิตแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายในประเทศของเขาด้วยนะครับ ดังนั้นพอเราเอากล้องกลุ่มนี้มาใช้นะครับ แน่นอนแหละมันราคาสูงกว่ากล้องทั่วๆไป แต่ประสิทธิภาพมันดีกว่านะครับ ตอนจอดรถไม่ใช่ว่ากล้องพวกนี้เขาจะรอให้ ปัญหามันวิ่งมากระแทกรถก่อน แล้วกล้องที่จะติดขึ้นมานะครับ ระบบ AI ของกล้องพวกนี้ มันจะ ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ เมื่อใดที่มีความเคลื่อนไหวที่เป็น ความผิดปกตินะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ย กล้องมันจะสั่ง record นะครับ เห็นแบบนี้เลยภาพในมุมนี้นะครับ กล้องมันจะสั่ง record ลง memory ให้เรานะครับ เมื่อเราเข้ามาในรถเนี่ย เราเอามือถือเชื่อมกับกล้อง แล้วเราไปดูที่เหตุการณ์ต่างๆ เราก็จะเห็นละว่ากล้องเริ่มบันทึกข้อมูลที่มันผิดปกติไว้ให้เราดูว่าใครเดินมาหน้ารถบ้าง และที่สำคัญนะครับ ตัวกล้องเนี่ย มันยังมีไฟ Security เตือนด้วยว่า คุณเข้ามาในจุดที่กล้องบันทึกอยู่นะครับ ไฟด้านหน้ามันก็จะพริบรัวๆนะครับ เพื่อเตือนนะครับว่า กล้องมัน record อยู่นะครับ ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่อยาก ไปวุ่นวายแล้วไม่อยากไปให้กล้อง record ก็ถอยออกมาห่างจากรถกลุ่มนี้นะครับ สังเกตได้ง่ายคือเขาจะมีไฟกระพริบแจ้งเตือนนะครับ เวลาที่เขาจอดรถดับเครื่องอยู่ และคนที่บอกว่า แบตเตอรี่หมดเวลาที่เราต่อแบบ 24 ชั่วโมงนะครับ ข้อนี้จะบอกเลยว่า ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่าตัวกล้องก็จะมีระบบเช็คแบตเตอรี่ของรถยนต์ทุกครั้งนะครับ เมื่อกล้องทำงานอยู่แล้วแบตเตอรี่อ่อนลงมาแล้ว เขาจะหยุดการทำงานนะครับ เพื่อ save แบตเตอรี่เอาไว้ และที่สำคัญ เราก็สามารถตั้งได้ด้วยว่าต้องการให้กล้องทำงานตอนจอดรถเนี่ยกี่ชั่วโมงนะครับ ต้องการให้ความไวของเซ็นเซอร์ของกล้องเนี่ย ไวมากน้อยแค่ไหน เราตั้งได้ทั้งหมดเลย หรือ วันนี้เราบอกว่า ก็เราไม่อยากใช้ระบบจอดรถ เราอยากใช้การ ดับเครื่องแล้วก็ให้กล้องปิดเลย ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างน้อยๆเรามีระบบพวกนี้ เราปลอดภัยยิ่งกว่านะครับ กล้องเขาก็จะทำงานของเขา เรากลับมาที่รถเราก็ได้ข้อมูลได้เหตุการณ์ที่สำคัญ เราขับรถไปจอดเนี่ยใครวิ่งมาชนรถเราหน่อย แล้วหนีไป ก็ไม่รู้แล้วถ้าเราไม่มีกล้อง หรือเรามีกล้องแต่เราไม่มีระบบบันทึกตอนจอด ก็ช่วยไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้น เรา safety ตัวเอง เราติดกล้องแล้วทั้งทีพศนี้แล้ว ติดไปเลยให้มันมีระบบบันทึกจอดนะครับ มันคุ้มค่ามากกว่า ส่วนแบตเตอรี่ไม่ต้องกังวลเลย อย่างผมใช้รถอยู่ ผมก็ใช้กล้องแบบ บันทึก 24 ชั่วโมงนะครับ มาดูเรื่องการเก็บสายกันบ้างนะครับ การเก็บสายของรถคันนี้นะครับ ผมก็จะเก็บสายขึ้นด้านบนนะครับ สายทั้งหมดจะไม่มีการไปขวางทางของระบบถุงลมนิรภัยนะครับ หรือระบบม่านนิรภัยด้านข้าง ก็จะเก็บไปนะครับ เสา A ไม่มีการรื้อ เสา B ก็ไม่มีการรื้อเช่นเดียวกันนะครับ สายที่เหลือก็จะเก็บสู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงกล้องหลัง กล้องหลังผมถ่ายไว้ให้ดูแล้วว่า เวลาเราเดินเนี่ย กล้องหลังเดินยังไงนะครับ กล้องหลังติดอยู่ตำแหน่งไหนของ Honda Civic FC คันนี้ นะครับ การทำงานนะครับก็จะทำด้วยความระมัดระวังทั้งหมดนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนของรถต่างๆ มันมีโอกาสแตกหักได้นะครับ เวลาที่เรารื้อเวลาที่เรางัดมันออกมานะครับ ดังนั้น แนวทางการทำงานคือจะไม่รื้อรถนะครับ จะทำเท่าที่จุดที่ต้องการเท่านั้นนะครับ แล้วก็การต่อชุด field tap หรือชุดซ่อนสายหรือชุดสายบันทึก 24 ชั่วโมงก็ตาม จะทำโดยใช้ชุดหัว field tap มาตรฐานเท่านั้นนะครับ ไม่มีการเอาสายไฟเข้าไปจิ้มหรือไปตัดต่อระบบไฟของตัวรถ อันนั้น หมดกังวลเลยนะครับ กล้องหลังติดตรงนี้นะครับ เวลาติดก็จะวัดระดับแล้วก็ ตั้งค่าหน้ากล้องให้ลูกค้าก่อนนะครับ ว่ามุมมองที่ดีที่สุดนี้อยู่ตรงไหน แล้วก็การตั้งค่าพื้นฐานของกล้องก็จะตั้งไว้ให้ด้วยนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ เมื่อลูกค้ากลับมาที่รถแล้ว เราก็จะสอนการใช้งานให้ลูกค้านะครับ ว่ากล้องตัวนี้เบสิกหรือเบื้องต้นการทำงานเนี่ยใช้งานยังไงต้องลงแอปอะไรเวลาเชื่อมต่อต้องเชื่อมต่ออย่างไรนะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีระบบที่เราเรียกว่าตัว Android Auto หรือ Apple CarPlay 2 ระบบนี้ มันจะขวางการทำงานของกล้องนะครับ ก่อนที่เราจะใช้กล้องเชื่อมเข้ากับมือถือหรือสมาร์ทโฟนเนี่ย เราอาจจะต้องปิดระบบ CarPlay หรือระบบAndroid Auto ก่อนนะครับ เพื่อเซตกล้องให้เรียบร้อยก่อน เมื่อเซตกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เปิดระบบนี้ตามเดิมนะครับ การทำงานของกล้องของระบบ Apple CarPlay หรือระบบ Android Auto เนี่ย มันก็จะไม่ขัดขวางซึ่งกันและกัน นะครับ ทีนี้ดูการเก็บสายกล้องหลังบ้าง สายกล้องหลังเราจะเก็บขึ้นด้านบนนะครับ แต่ว่า เราสังเกตมาว่า รถที่ติดกล้องแบบสมัยก่อนเนี่ย สายมันมักจะหล่นลงมาข้างล่างนะครับ ของเราจะใช้กลุ่มของท่ออ่อนนะครับ เป็นตัวล็อกสายเอาไว้ด้านในนะครับ ไม่ให้สายหล่นลงมาแล้วก็ ที่สำคัญไม่ให้สายโดนหนีบโดนสายเป็นรอยนะครับสำหรับคันนี้ Civic FC นะครับติดกล้อง iRoad X6 ตัวนี้ประกัน 3 ปีนะครับ ประกันศูนย์ไทยเลย ศูนย์ Vonix Thailand เราสามารถ เคลมได้ถ้ากล้องมีปัญหาภายใน 3 ปีนี้นะครับ แล้วก็ใช้งานได้แบบสบายๆ มีระบบบันทึกจอดที่อยู่ด้านหลังแล้วนะครับ สนใจติดต่อมาได้ ขอบคุณครับ